สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยใน อี พี สิบหก เพิ่งล้างหน้าโชว์ไปว่ามีของดีมา อี พี สิบหก เนี่ยโอ้โหตีฟองกันแบบว่าเนียนกันเลย แต่ว่าหลังจากที่ใช้ตัวนั้นบอกต่อตัวนั้นไปแล้วโหผลตอบรับดีมากก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะฮะบอกว่าอ้าวแล้วล้างแต่หน้าแล้วตัวละอาบด้วยอะไร คือใช้สบู่นั้นจริงๆมันถ้าจะอาบได้มันก็อาบแหละ แต่มันจะมีอีกอย่างนึงฮะตัวเราเนี่ยมันจะมีเหงื่อออกอยู่ทั้งวันมีขี้ไคลเคยไหมฮะเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วพอเราออกมาจากห้องน้ำเช็ดตัวแล้วมันมาดเผลอเกาตรงไหนเงี้ย ขี้ไคลขึ้นอ่ะแบบขี้ไคลออกมาเหมือนประหนึ่งว่าไม่ได้อาบน้ำอะไรเงี้ย เนี่ยฮะวันนี้ก็เลยจะมี อันนี้มาแนะนำฮะ นี่เลย มะมิกซ์นะครับของไหดำเหมือนกันแบรนด์เดียวกันกับที่ล้างหน้าที่ไอ้ล้างเลยไหดำตัวเนี้ยก็คือมะมิกซ์เนี่ยที่เขาบอกเป็นมะมิกซ์เนี่ยฮะมิกซ์มันก็คือมารวมกันมะเนี่ยมันคือมะหลายๆอย่างดูที่นี่เนี่ย มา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 ทั้งนั้นเลยมะนาวมะกรูดมะพร้าว มะเขือมะละกอ มะขามคือหลายๆมะเนี่ยมะเม่าก็มีฮะคือหลายมะมากบางอันไอ้ก็ไม่รู้จักมะไหนมะไหนเอามารวมกันแล้วปกติเนี่ยไอ้อะใช้พวกสบู่มะขามอยู่แล้วพอมาเจอตัวเนี้ยเออว่ะมันดีอ่ะ เนี่ยฮะ มันเป็นอย่างเงี้ยฮะแพ็กเกจก็จะมีกล่องสวยงามแล้วก็ข้างในเป็นสองสีนี้ เนี่ยฮะสองสีใช่ไหมสองสีที่ว่าก็เป็นลูกเล่นก็ทำให้ดูน่ารักน่ารักกลิ่นเนี่ยหอมทะลุซองออกมาเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าฉีกออกมาเนี่ยหอมกว่านี้อีกแต่ก็เป็นกลิ่นหอมแบบหอมไม่รุนแรงจะดูตรงนี้เห็นเม็ดๆนี่ไหมฮะเม็ดๆข้างในเนี่ย ไอ้เม็ดๆข้างในเนี้ยเห็นมันเป็น wheatgrass wheatgrass นี่ถือว่าเป็น ส่วนผสมเดียวกันกับตัวเซรั่มที่ไอใช้อะครับ wheatgrass มันจะเป็นสารสกัดที่ได้มาจาก ข้าวสาลีแล้วเนี่ย wheatgrass มันจะเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนช่วยดูดซับสารพิษออกจากร่างกายอันนี้มันก็เลยจะช่วยในส่วนนั้นด้วยมันก็จะมาขัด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 เนี่ยครับมันก็จะเป็นเหมือนสปาอารมณ์แบบนั้นแหละก็เลยมาแนะนำให้ดูนอกแนะนำแล้วก็ ถ้าไม่ลองใช้ให้ดูมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวไปลองใช้กันนะ ไปเลย คือความพิเศษของมามิกเนี่ยฮะมามิกเนี่ยความพิเศษของมันก็คือเวลามันขัดผิวเงี้ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนเนื้อครีมฮะอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะไม่เป็นฟองเหมือนสบู่ทั่วไป ตรงเนี้ยพอกเอาไว้ประมาณสองนาที หลังจากนั้นอ่ะ เราก็ล้างน้ำออกเนี่ย อย่างเงี้ยฟอกพอกไว้ประมาณสองนาที พอเราล้างสบู่ออกแล้วนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำต่อจากนั้นคือซับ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  เสร็จแล้วก็พอซับเสร็จใช่ไหมเอาให้มันหมาดนะครับ แล้วเราก็ขัดนี้ ทำแบบนี้ฮะทุกๆวันแล้วเราก็ล้างน้ำออกอีกทีหนึ่ง เป็นยังไงบ้างล่ะครับ เนี่ยแหละครับ มาบอกต่อมาบอกของดีๆก็แล้วกันเนาะ ก็ใครสนใจก็ลองคลิกดูข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ Copy ลองไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง ลองทักไปสอบถามดูก็ได้ ก็ใครที่สนับสนุนมาโดยตลอดก็ต้องขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งมามิกซ์ของไหดำนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน ใครที่ลองใช้แล้วใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองมาบอกใต้คลิปด้วยนะครับ ฝากอุดหนุน กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากบอกต่อคลิปนี้ด้วย กดติดตามช่องของไอซ์สารวัตรกันไว้ด้วย แล้วจะทำคลิปดีออกมาให้คนดูให้หายคิดถึงกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณจริงๆครับ บ๊ายบาย
เพราะว่าผิวหน้า ผิวตัว ไอซ์มั่นใจเลือกไหดำให้ดูแลครับ
อย่าลืมนะติดตามช่องไอซ์สารวัตร Kijpanit ด้วยนะครับ I C E S A R A W A T นะครับ เป็นภาษาอังกฤษช่อง YouTube นะครับ แฟนเพจก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ไอซ์สารวัตรนะครับ แล้วก็ช่อง ไอซ์เอง Facebook นะครับ Sarawat Kijpanit นะครับ Instagram ด้วย i underscore สารวัตรนะครับ